คะลูกหนูอายุหนึ่งปีส่วนสูงเท่านี้ตามเกณฑ์หรือเปล่าคะแม่ลูกหนูเตี้ยไปหรือเปล่าคะเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะกดติดตามกดหัวใจเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์ให้กับแม่โบด้วยนะคะสวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะปัจจัยที่มีผลในเรื่องของความสูงของลูกนะคะขึ้นอยู่กับดังนี้ค่ะหนึ่งเลยกรรมพันธุ์ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นคนที่รูปร่างสูงลูกก็มีโอกาสที่จะสูงตามคุณพ่อคุณแม่นะสองก็คืออาหารการกินนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกทานนะสามก็คือในเรื่องของกิจกรรมการเล่นต่างๆของลูกนะสี่ก็คือในเรื่องของความเจ็บป่วยต่างๆของลูกนะคะทีนี้นะคะแล้วเด็กนะคะอายุเท่านี้นะคะเขาควรที่จะมีส่วนสูงเฉลี่ยโดยประมาณเท่าไหร่นะคะแม่โบสรุปมาให้แล้วนะคะอ่านลายมือแม่โบออกไหมจะอ่านยากๆนิดนึงนะคะลายมือหมอว่าอ่านยากแล้วนะคะลายมือพยาบาลยิ่งเป็นพยาบาลแม่โบนะคะยิ่งแบบตึ๊บไปกันใหญ่เลยนะคะอ่ะโอเคส่วนสูงของน้องเด็กเนี่ยวัยทารกแรกเกิดจนถึงประมาณหกเดือนนะคะผู้ชายเนี่ยส่วนสูงเพิ่มเฉลี่ยเนี่ยประมาณสิบเจ็ดเซนติเมตรผู้หญิงส่วนสูงเพิ่มเฉลี่ยเนี่ยประมาณสิบหกเซนติเมตรนะหกเดือนถึงหนึ่งปีนะคะทั้งหญิงและชายเลยนะคะส่วนสูงเพิ่มเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณแปดเซนติเมตรนะคะหนึ่งปีจนถึงสองปีนะคะผู้ชายเนี่ยจะเพิ่มประมาณสิบเซนติเมตรผู้หญิงจะเพิ่มประมาณสิบเอ็ดเซนติเมตรพอเข้าสู่สองปีถึงห้าปีนะคะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนี่ยค่ะส่วนสูงจะเพิ่มเฉลี่ยเนี่ยต่อปีอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดเซนติเมตรต่อปีนะคะแล้วก็ถ้าลูกนะคะอยู่ที่ประมาณห้าปีจนถึงเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะคะส่วนสูงจะเพิ่มเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ประมาณหกเซนติเมตรต่อปีค่ะแม่นึกภาพไม่ออกแม่โบเขียนออกมาให้แล้วนะคะว่าส่วนสูงของลูกคุณแม่นะคะหรือว่าความยาวของลูกคุณแม่ที่ควรจะเป็นอ่ะควรจะเป็นดังนี้นะคะทารกแรกเกิดคลอดออกมาเลยนะคะความยาวหรือว่าส่วนสูงของลูกจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนทีนี้พอลูกของคุณแม่อายุประมาณหนึ่งปีนะคะส่วนสูงของลูกค่ะจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าครึ่งนะคะของส่วนสูงเมื่อแรกคลอดนะคะส่วนสูงก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทีนี้พอผ่านไปนะคะลูกของคุณแม่อายุประมาณสองปีนะคะส่วนสูงของลูกคุณแม่จะอยู่ที่ประมาณแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะทีนี้พอลูกของคุณแม่นะคะอายุประมาณสี่ปีนะคะส่วนสูงของลูกค่ะจะเพิ่มขึ้นนะคะเป็นสองเท่าของส่วนสูงเมื่อแรกเกิดนะคะโดยเฉลี่ยแล้วลูกของคุณแม่ก็จะความยาวนะคะหรือว่าส่วนสูงเพิ่มอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะแล้วก็พอลูกของคุณแม่นะคะอายุประมาณสิบสามปีนะคะส่วนสูงของลูกคุณแม่นะคะจะเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าของส่วนสูงเมื่อแรกคลอดนะคะลูกของคุณแม่ก็จะมีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรค่ะโอ้เนื้อหามันยิบย่อยมากเลยมีสูตรไหมคะแม่มีค่ะนี่นะคะเป็นสูตรคำนวณนะคะส่วนสูงของลูกคุณแม่ที่ควรจะเป็นนะคะแต่อันนี้คือเป็นสูตรคำนวณในน้องเด็กที่อายุสองถึงสิบสองปีเท่านั้นนะคะนะนั่นก็คืออยากรู้ว่าลูกนะคะที่อายุเท่านี้ควรที่จะมีส่วนสูงเท่าไหร่นะคะคุณแม่ก็คืออ่าคิดออกมาเลยนะคะเอาเป็นหกไปคูณกับอายุของลูกคุณแม่แล้วก็บวกเจ็ดสิบเจ็ดนะคะยกตัวอย่างเช่นลูกของคุณแม่นะคะอายุเนี่ยสองปีนะคะเราอยากรู้ว่าเด็กสองปีเนี่ยควรที่จะมีส่วนสูงประมาณเท่าไหร่นะคะเราก็เอาหกนะไปคูณกับอายุของลูกคุณแม่แล้วก็บวกด้วยเจ็ดสิบเจ็ดก็จะได้ออกมาเป็นหกคูณสองเป็นสิบสองเนาะบวกกับเจ็ดสิบเจ็ดส่วนสูงของลูกคุณแม่ที่ควรจะมีในช่วงอายุสองขวบนั่นก็คือประมาณแปดสิบเก้าเซนแบบนี้เป็นต้นค่ะ